สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะ ก็วันนี้จะมาพูดข่าวสารของจีนนะครับให้ทราบกันนะเกี่ยวกับรายละเอียดการอัปเดตข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะครับ ของวันที่ 27 มกราคมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะถูกใจกับเพื่อนๆใน sea กันไหมนะครับ ก็ไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ อันแรกนะครับก็ จะเป็นรายละเอียดฟังก์ชันใหม่นะครับเกี่ยวกับ ปาร์ตี้นะปาร์ตี้ต่างๆในการเข้า dungeon นะครับก็ กด ขึ้นมาที่ไอคอนมุมบนขวานะครับแล้วกดไอคอนตัวนี้รูปปลาตรงนี้นะข้าง ไอคอน cat นะครับตัวแมว กดเข้ามานะ มันก็จะมี Instant Dungeon มากมายนะครับ ก็ บาง dungeon จะมีการปรับเปลี่ยนระดับนะก็อย่างเช่น Oracle Dungeon เนี่ย จากเดิมน่าจะ 80 หรือเปล่านะครับ 80 หรือเท่าไหร่นี่แหละนะ ถูกปรับเป็น 60 นะครับ อื่นๆก็จะมีตามที่เห็นนี่นะครับก็จะมีเลเวลขั้นต่ำบอกนะว่าเข้าได้เลเวลเท่าไหร่นะ ก็เนี่ยยกตัวอย่างดันแป้งนะครับดันแป้งอันใหม่นะก็จะมี รางวัลบอกก็จะมีระดับนะระดับง่ายปานกลางยากนะครับ แล้วก็มันก็จะแสดงผลรางวัลด้านล่างด้วยนะครับรางวัลที่จะได้รับในแต่ละระดับนะ นอกจากนั้นก็ยังมีแสดงบอสด้วยนะครับ มันก็จะแสดงบอสทั้ง3ระดับให้เราได้เห็นเราก็สามารถกดเข้าดู ในรายละเอียดของบอสได้เลยนะ ทั้ง monster ลูกน้องนะครับ skill ที่ใช้นะ อันนี้ก็จะดันแป้งอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น corridor นะ ก็จะมีตั้งแต่ชั้น1ถึง10 11ถึง20 21ถึง30จนถึง60นะรางวัลก็จะแตกต่างกันไปนะครับ รวมถึง monster และบอส ในชั้นด้วยนะอ๋ออันนี้ขอไปแสดงเฉพาะบอสนะ มันก็จะมีธาตุบอกนะครับ มีธาตุของบอสมีชื่อบอสบอกนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ในแต่ละ Instant Dungeon มันก็จะมีกำหนด limit การเข้านะ อย่างเช่น limit สัปดาห์ละ 1 ครั้งเนี่ย1ครั้ง แล้วก็ปาร์ตี้สูงสุดได้ 3 คนนะ เป็นต้นของ corridor นะครับ อันอื่นล่ะ อันนี้ก็จะเป็น Thanatos Tower นะครับ ก็จะมี 3 ระดับเช่นกันนะ รางวัลก็จะมีเพิ่มลดแตกต่างกันไปนะครับ บอสบอสเราก็สามารถกดเข้าดูได้นะ รายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dead Boss นะ Dead Boss อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่จะได้รับนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของบอสบอกนะก็จะมีภาพมีชื่อบอกนะ ต่อไปดันเค้กนะครับ เค้กก็จะมีรางวัลได้รับ ก็จะมีแค่2อย่างนะ แล้วก็บอสน่าจะเป็นบอสประจำสัปดาห์นะ อันนี้นะ ก็ลงได้4รอบนะครับ ปาร์ตี้สูงสุด6คนสำหรับดันเค้ก ต่อไป Oracle นะ Oracle Dungeon นะครับ ก็จะมี4ระดับนะ ผมไม่รู้ว่าเรียกระดับอะไรบ้างนะก็4ระดับตามนี้นะครับแล้วก็จะมีบอสบอกนะครับ มีบอสมี monster บอกในแต่ละระดับนะที่ต่างกันนี่นะครับปาร์ตี้สูงสุด6คนเข้าได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะอันนี้ก็น่าจะเป็น e l Tower นะครับ เป็น ET นะ เข้าได้สัปดาห์ละ1ครั้ง ก็จะมีชั้นบอกนะครับ จนถึงชั้น100นะ แล้วก็จะมีบอสแต่ละชั้นบอกด้วยนะ นี่นะครับ ก็จะมีแตกต่างกันไป คืออนาคตอาจจะไม่ต้องใช้แล้วมั้งไอ้ตาราง ET Tower นะครับเมื่อเราเลือกที่จะเข้า dungeon อันไหนก็ได้สักอันหนึ่งเราก็กดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั้งปาร์ตี้นะ ในส่วนของตั้งปาร์ตี้นะเราก็จะตั้งชื่อรายละเอียดนะแล้วก็จำนวนเลเวลนะสูงสุดเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ที่เพิ่มมาเนี่ยในส่วนนี้คือเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะรับปาร์ตี้ประเภทใดนะครับกำหนดในแต่ละช่องเนี่ยก็เป็น Attack นะ Attack ก็กดไปDefense DPS นะครับก็กดไปนะครับ Support นะเราก็สามารถกำหนดได้นะครับตามนี้นะจะรับอาชีพประเภทไหนก็กำหนดได้อัตโนมัตินะครับ ตามที่หัวหน้าปาร์ตี้ต้องการนะหรือไม่กำหนดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อื่นๆอันนี้ก็กดเข้า dungeon นะครับเราก็ยังไม่เข้า อันนี้ก็เป็นปุ่มหาปาร์ตี้อัตโนมัตินะครับ ในเรื่อง Instant Dungeon กับเรื่องปาร์ตี้ที่มีการปรับใหม่ก็ น่าจะเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องอื่นกันนะ ต่อมานะครับก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะก็จะมีการ์ดใหม่นะครับการ์ด star ใหม่ ก็คือมิโนลอส star นะครับหรือมิโนทอรัส star นะ นี่นะครับก็ ใช้การ์ดวัวนะครับ15ใบนะใช้การ์ดวัว15ใบนะครับแล้วก็ดัต 2,000 เงินเซนี่2ล้านนะ คุณสมบัติของการ์ดวัวก็จะเป็น สร้างความเสียหายบวก 25% กับ monster ขนาดใหญ่นะครับPhysical Attack พลังโจมตีกายภาพบวก15นะ แล้วก็สร้างความเสียหายบวก 5% กับ MVP และ Mini Boss นะครับ ฝากสมุดก็จะได้รับสร้างความเสียหายบวก 1% กับ monster ขนาดใหญ่นะแล้วก็ ปลดล็อกนะครับพลังโจมตีเวทมนต์บวก8นะครับ ต่อมานะครับทีนี้มาดูเกี่ยวกับตู้กาชาปองบ้างนะ ก็มีการปรับเช่นกันนะ หวังว่าจะถูกใจกับสายกาชาปองนะครับ นี่จากเดิมนะ จากเดิม limit การกดกาชาปอง น่าจะต่อวันป่ะไอ้ตู้เหลืองนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ มันสูงสุดแค่50ครั้งนะครับแต่ปัจจุบัน ปรับสูงสุดให้200นะ200ถือว่าเพิ่มมากขึ้นก็ เอาใจสายกาชาปองเต็มที่นะครับใครอยากจะกดแบบทะลุ100ทะลุ150ก็กดกันได้ตามสบายใจนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Asia Relic นะ ต่อจากนี้มันก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับง่ายๆเราก็แค่กดถุง Relic ตรงนี้นะ Relic Bag นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เราสามารถทำทุกอย่าง ซื้อแลก นะครับ สร้างนะจากเดิมที่เราต้องทำผ่าน วาไคลี่นะครับ NPC วาไคลี่นะ จากนี้เราสามารถ ทำผ่าน Relic Bag ได้โดยตรงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับแค่กดปุ่มตรงนี้นะ นี่ฟังก์ชันมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะแลก Relic เขียวนะครับเอ้ย Green Shard นะครับแล้วก็ซื้อทรายม่วงนะ แท็บที่ 2 ก็จะเป็นสร้าง relic นะครับ Ancient Relic มันก็จะบอกเราว่าอันไหน ที่เรามีอ่ะอันไหนที่เรามีเนี่ยในแท็บด้านล่างเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีสีให้นะครับ แต่อันไหนที่เรายังไม่มีอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาให้นะ ก็คือว่าของเรายังไม่ครบนะครับในการสร้าง แท็บที่ 3 ก็จะเป็นการอัปเกรด relic นะครับ ก็ ใช้ทรายเหมือนเดิมนะ แท็บที่ 4 ก็เป็นการย่อยนะครับ ย่อยสายม่วงนะ แท็บที่ 5 ก็แลกนะ แลก Purple Shard นะครับ สำหรับ relic ก็ผ่านกันไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น costume ของอาชีพนะครับ costume ของอาชีพ คือเราสามารถเลือกใส่ default costume ได้นะ ก็เป็นการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับวิธีการเราก็เข้าไปดูกันนะที่กระเป๋า แล้วก็หน้า costume นะครับ นี่ เรา กดที่ item ที่เป็นรูปกระเป๋าของอาชีพเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัว Soul Linker นะครับกระเป๋าม่วงๆเนี่ย นะครับ เราก็กดเข้าไปนี่ เราก็สามารถเลือกเป็น costume แบบไหนก็ได้ที่เป็น default ของอาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงนะ ชุดผู้ชายนะครับของ Soul Linker Soul Builder นะ เราสามารถเลือกใส่ได้นะครับแล้วแต่ เราอยากจะใส่แบบไหนก็เลือกเอานะ อันนี้ผมก็ไปใส่ชุดเดิมก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเลือก default costume หรือ costume ของอาชีพก็ตอนนี้ก็คือเฉพาะอาชีพหลักก่อนนะคือ main class นะครับ ส่วนอาชีพ collab ก็ มันยังไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็น costume ของกาชาปองนะ มันก็จะมีขึ้นให้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกาชาปองนะก็เนี่ยส่งมาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้แป๊บนะครับ เป็นระบบผู้ช่วยนะ จากเดิมเนี่ยที่มันทีมงานจีนอัปเดตก็คือว่า ไอเหรียญฟ้าเนี่ยตอนแรกมันหายไปนะครับมันเอาออกนะเอาออกแล้วก็เอาไปใส่เป็นรายสัปดาห์แทนนะครับ คือมันแบบบังคับว่าให้เราทำภารกิจต่อวันเนี่ย ถึงตามที่มันกำหนดนะครับที่เป็นรายสัปดาห์นะ อันแรกก็คือทำ10ภารกิจเราจะได้600เหรียญทำ20ภารกิจเราจะได้อีก600เหรียญและทำ30ภารกิจเราจะได้600เหรียญรวมเป็น 1,800 นะครับ เท่ากับตรงนี้ แต่ทีเนี้ยที่มันเอากลับมาผมก็ มองว่ามันก็คง ได้รับแจ้งจากผู้เล่นทางจีนนะว่า คุณจะเอาออกทำไมอ่ะคือมันก็ได้เท่าเดิมถูกไหม นะคือทำรายวันประจำอยู่แล้วนะมันก็ได้ปกตินะครับ มันก็ได้สูงสุดแค่ 1,800 นะ คือผมก็มองว่ามันไร้สาระที่มันเอาไปเป็นรายสัปดาห์นะแต่ก็ ดีแล้วครับที่มันเอากลับมาเป็นรายวันเหมือนเดิมนะผู้เล่นจะได้โอเคนะครับได้รู้สึก ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไป เครียดนะกว่าจะเก็บได้10ภารกิจ20ภารกิจนะกว่าจะได้รับอีกนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยว่ามันกลับมาแล้วนะ อ่ะ คราวนี้มาที่ Endless Tower นะครับก็จะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับ คือเรื่องความยากของดันเจียนอะ จากเดิมผมไม่รู้นะมันยังไงนะครับ ก็คือมีชั้น1ถึงชั้น100อะ ผมไม่รู้ว่าความยากมันยังไงนะแต่ แบบใหม่เนี่ย มันจะปรับ นะครับปรับใหม่ปรับเป็นอย่างนี้นะ เราเข้ามาดูก่อนนะ คือมันจะปรับเป็นกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ป1ชั้น1ถึงชั้น10กรุ๊ป2ชั้น11ถึง20กรุ๊ป3 21ถึง30นะครับ จนถึงกรุ๊ปสุดท้าย91ถึง100นะ คือระดับความยากอ่ะมันจะปรับเป็นกรุ๊ปนะครับ1 2 3 4 5นะ ผ่านกรุ๊ป1สมมติว่ากรุ๊ป1ชั้น1ถึงชั้น10เนี่ยระดับง่าย กรุ๊ป2ชั้น11ถึง20มันก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นนะ กรุ๊ป3ความยากก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มมากกว่ากรุ๊ป2นะครับ กรุ๊ป4ความยากก็เพิ่มมากกว่ากรุ๊ป3เป็นต้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของ Endless เนี่ยอนาคตเนี่ยก็คงไม่ต้องใช้ตาราง ET กันแล้วนะครับเพราะว่า ตัวฟังก์ชันตัวฟีเจอร์ใหม่ของ ROM ที่อัปเดตมาเนี่ยมันก็จะบอกบอส คร่าวๆน่าจะ ที่ประจำชั้นมันอยู่นะครับ มันก็จะบอกหน้าตาบอกชื่อ นะ ผมก็ขอเกริ่นไว้ก่อนนะทางซีนี่ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นอย่างไรนะ นะแต่อันนี้ของจีนเนี่ย คือมันก็จะบอกทั้งหมดนะครับว่า บอสแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีบอสอะไรบ้างนะครับในกลุ่มนั้นอย่างเช่นกลุ่มของชั้น71ถึง80ก็จะเจอบอสประมาณนี้นะครับ เจอ MVP ประมาณนี้นะ81ถึง90ก็จะเจอประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ถ้าใครจะ สร้างปาร์ตี้นะครับเราก็สามารถสร้างได้นะ สร้างผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุย ET กันเลยดีกว่านะ คือเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะชั้น1ถึงชั้น10ก็คือระดับความง่ายสุดนะครับ ในตรงนี้มันก็จะบอกว่าเราผ่านไปแล้วนะกรุ๊ป1ชั้น1ถึงชั้น10นะครับ ต่อไปเราก็อยู่ที่11ถึง20นะ เราก็ขึ้นไปนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับความยากมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ10ชั้นนะโดย แบบที่อธิบายไปตอนต้นนะครับ แล้วก็การรีเซ็ต ET รายสัปดาห์ คือทุกสัปดาห์ก็เพื่อนๆของ C ก็จะมีตารางมาแปะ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 ทุกอาทิตย์ 1อาทิตย์ก็แปะทีอาทิตย์ที่2ก็แปะอาทิตย์ที่3ก็เปลี่ยนนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับของจีนที่อัปเดตนี่คือมันจะยกเลิกการรีเซ็ตรายสัปดาห์แล้วนะครับก็คืออนาคตเราก็ไม่ต้อง แปะไปหาตารางมาแปะทุกสัปดาห์แล้วนะครับก็คือดูรายละเอียดในเกมเอานะ มันก็จะยกเลิกรีเซ็ตตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะเปลี่ยนไป จากรีเซ็ตบอสรายสัปดาห์มันจะเปลี่ยนไปเป็นจำนวนรางวัล นะครับจำนวนรางวัล รายสัปดาห์ที่จะ refresh แทนนะครับ ก็เข้าใจง่ายๆเปลี่ยนจาก การรีเซ็ตบอสไปเป็นรีเซ็ตรางวัลนะครับที่เป็นรายสัปดาห์แทนนะ นั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากจะ รับรางวัลทั้งหมดนะตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น100คุณก็จะต้องเริ่มชั้น1เท่านั้นนะ อย่าไปเริ่ม สมมติ อยากจะลงกับเพื่อน นะเพื่อนอยู่ชั้น60นะ ถ้าความคิดเดิมคือลงชั้น60ก็จะได้หมดถูกไหมนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าอยากจะได้หมดก็คือคุณต้องเริ่มตั้งแต่ชั้น1นะครับ อ่ะก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับการปรับปรุงหอคอยร้อยชั้นนะครับ เนี่ยตอนนี้คือผมก็กลับมาเข้าชั้นหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่เมื่อกี้ไม่ได้กดนะครับ ไม่ได้กดที่ชั้น 11 ถึง 20 อ่ะ ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับมันอาจจะอธิบายยากนิดนึงสำหรับ ET นะครับ คือเราต้องเปลี่ยนจากพฤติกรรมเดิมที่เคยทำมาเป็นพฤติกรรมใหม่นะ แต่ก็ถ้าหากสงสัยเรื่อง ET ก็มาพูดคุยกันได้นะครับที่หน้าเพจ Rom So นะ สำหรับ ET ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ลุย ET ต่อแล้วกัน <laughs> จะลองดูระดับความยากว่ามันเป็นยังไง ถ้าในความคิดผมระดับความยากมันก็คือเพิ่มบอสนั่นแหละบอสก็จะมีระดับเลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแค่นั้นนะครับ ก็เป็นการพูดคุยคร่าวๆนะครับสำหรับการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์จีนนะที่มีการปรับปรุง หลายๆอย่างนะอาจจะมีทั้ง ชอบและไม่ชอบแต่ผมก็ยังมองว่า มันปรับใหม่มันก็ยัง ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวกลับ มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ